เป็นผู้ใหญ่ท่านไหนก็ไม่รู้นะครับสั่งห้าม อาจจะรำคาญนะครับอาจจะรำคาญว่าคุณจะสร้างอะไรก็มาสร้างเงียบๆสิไม่ต้องไปพูดหรอกนะครับมึงไปเถอะเดี๋ยวกูสร้างเอง <laughs> น่าจะหงุดหงิดอย่างนี้มากกว่านะครับท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่ง แม่ทัพภาคที่สองท่ามกลางความคาดหวังของชาวบ้านอย่างสูงมาก แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันเนี่ยอาจจะมนุษยสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยจะยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าแม่ทัพกุ้งทำเขาไว้ ใครไปเป็นต่อใครไปเป็นแม่ทัพภาคที่สองต่อก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยสำหรับในเขตกองทัพภาคที่สองเนี่ย ผมเข้าใจบริบทของแต่ละท่านนะเข้าใจบริบทที่คุณกันจอมพลังจะทำอะไรคุณกันก็จะต้องไปโพสต์ไปบอกนะครับ เพื่อบอกให้ เอฟ ซี รู้ว่าเงินบริจาค ที่ พวกเราชาวไทยมีเลือดรักชาติช่วยกันบริจาคไปเนี่ยคุณกันเอาไปทำอะไรบ้างเอาไปซื้อตู้คอนเทนเนอร์นี่จะไปทำถนนนะไปทำบังเกอร์นะ ซื้อเครื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย พอคุณกันจะไปสร้างส้วม สร้างห้องน้ำให้กับฐานปฏิบัติการแห่งหนึ่งในเขตกองทัพภาคที่สองนะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่สอง ก็สั่งห้ามนะครับ หรือจะเป็นผู้ใหญ่ท่านไหนก็ไม่รู้นะครับสั่งห้ามเพราะคุณกันบอกว่าผู้ใหญ่ในเขตกองทัพภาคที่สองเนี่ยสั่งห้าม ผมเข้าใจ บริบทของตัวแม่ทัพภาคที่สองเลยครับหนึ่งท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่ง แม่ทัพภาคที่สองท่ามกลางความคาดหวังของชาวบ้านอย่างสูงมาก เพราะแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพกุ้งคนเก่าทำเขาไว้ดีมาก เป็นขวัญใจประชาชน ต่อสู้ปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินไทย ตีคืนปะทะกันสงครามห้าวันแม่ทัพกุ้งทำผลงานไว้เยี่ยมมาก นะครับ แต่ในผลงานของแม่ทัพกุ้งเนี่ยก็มีแม่ทัพคนปัจจุบันเนี่ยแม่ทัพภาคที่สองรวมทั้งรอง รองแม่ทัพผบ.พลกำลังพลทุกคนเนี่ย นั่นแต่สังคมและชาวบ้านรู้จักตัวแม่ทัพกุ้งนะฮะแล้วก็มี พวกรองรองพวกผบ.พลผบ.ร้อยผบ.พันก็ช่วยกันทุกคนครับ แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันเนี่ยอาจจะมนุษยสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยจะยิ้มแย้มแจ่มใสสไตล์เดียวกับผู้บัญชาการทหารบกครับแล้วก็ อาจจะรำคาญนะครับ อาจจะรำคาญว่าคุณจะสร้างอะไรก็มาสร้างเงียบๆสิไม่ต้องไปพูดหรอกนะครับมึงไปเถอะเดี๋ยวกูสร้างเอง <laughs> น่าจะหงุดหงิดอย่างนี้มากกว่านะครับ ตอนนี้ แม่ทัพภาคที่สองนี่เป็นตำแหน่งที่ ต้องสืบต่อจากแม่ทัพกุ้งนะครับจะต้องเป็นขวัญใจประชาชน จะต้องมีความเข้มแข็งเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะครับเด็ดเดี่ยวเพราะว่าแม่ทัพกุ้งทำเขาไว้ ใครไปเป็นต่อใครไปเป็นแม่ทัพภาคที่สองต่อก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับมันจะต้อง ทำให้ เสมอนะครับแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะตีเนียนเลยนะครับจะตีเนียนเลยนะครับว่าผม สืบทอดเจตนารมณ์ของแม่ทัพกุ้งนะครับจะปกป้องอธิปไตย จะปกป้องชาวบ้านนะครับตีเนียนเลยใครจะมาช่วยอะไรจะทำถนนน้องขอบคุณอนุโมทนาบุญด้วยเขาจะสร้างเบิร์มให้สร้าง ห้องน้ำให้เอาโซล่าเซลล์มาโอ้ยขอบคุณมากไอ้น้องโอ้ยถ้าอย่างนี้พี่มีกำลังใจรบตายห่าเลยเว้ยได้พวกมึงมาช่วยนะครับ มาเครื่องปั่นไฟเสื้อเกราะ โดน แม่มันออกจากปากแค่ว่าขอบคุณเยี่ยมมากน้อง ไม่ได้เสียแรงอะไรเลยครับไม่ได้ไปตัดเงินเดือนเราเลยครับ และเราก็จะเป็นขวัญใจชาวบ้านนะครับก็ น้องๆกันทั้งนั้นผมก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับที่ ที่อะไรเป็นรุ่นพี่ที่เกษียณมานานแล้วสิบปีนะครับ บางทีบุคลิกคนไม่ค่อยเหมือนกันครับบางคนก็ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่จริงใจนะครับแต่จริงใจนะครับบางคนก็ชอบพูดคุยทักทายปราศัย ร้องเพลงสนุกสนานนะครับแต่ว่า ยามนี้เราต้องรักกัน ยามนี้เราต้องรักกันนะครับเราต้องรักกันนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ อย่างไงเนี่ยทางราชการแต่งตั้งเขาขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองแล้วเขาต้องเป็นแม่ทัพ ที่จะต้องรบทัพจับศึก เพื่อปกป้องพวกเรานะครับอย่าเพิ่งไปต่อว่ากันนะครับเดี๋ยวจะสูญเสียกำลังใจ นะครับเราต้องสามัคคีกันไม่ว่าจะเขตไหนทั้งสิ้นนะครับชาวบ้านอย่าเพิ่งไปด่ากันนะครับมีอะไรก็แนะนำกันบอกกันนะครับ ใช้ขอบคุณอย่างเดียวครับมันไม่ได้เสียหายอะไรครับขอบคุณนะครับ นะครับ กันก็ เราเป็นเด็กนะครับเราเป็นเด็ก กันก็เหมือนรุ่นลูกแล้วนะครับคุณกันจอมพลังเหมือนรุ่นลูกนะครับก็เข้าไปหาไปพบท่านว่าเออท่านจะให้ผมทำยังไงจะเสริมตรงไหนตรงจุดไหนนะครับจะไม่ให้ผมบอกก็ได้อะไรก็ได้นะครับ อย่าไป บางทีผู้ใหญ่อะคนแก่นะครับ นะครับคนแก่นะค่อยๆถนอมน้ำใจกันนะครับและทำไปอย่าสูญเสียกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนท่านใดหรือ อินฟลูเอนเซอร์ท่านใดนะครับที่ไปช่วยชาวบ้านบริเวณแนวชายแดนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมเข้าใจทุกบริบท ของแต่ละท่านเลยนะครับ อย่าอย่าไปต่อว่ากันผมจะไม่ต่อว่าใครเลยนะครับว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ดีนะทำอย่างนี้ไม่ดีนะนะครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่กันครับ นะครับพูดคุยกันครับพูดคุยกันนะครับมาเนี่ยเป็นสงครามจิตวิทยาคุณไม่อยากให้เสียงมารบกวนคุณคุณก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปสิมันเป็นสงครามจิตวิทยาครับเพราะเราเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรกับเขมรดีมันไม่ยอมออกจากพื้นที่บริเวณหมู่บ้านหนองจานหนองยาแก้ว เราจะใช้กำลังเราบุกเข้าไป ก็ไม่ได้ รอจังหวะมันจะบุกเส้นลวดที่เราไปขึงเข้าไว้เพื่อจะทำการจับกุมตามพรบป่าไม้พระราชบัญญัติป่าไม้หรือตรวจคนเข้าเมือง มันก็ไม่เข้ามา แต่มันก็มาเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่อย่างนั้นน่ะ ทางเดียวก็คือ ใช้เสียง ใช้เสียง แต่ว่าไม่ใช่ทหารหรือทางรัฐบาลไทยให้ทำนะครับ เป็นประชาชนคนไทยที่เขาถูกเขมรมารุกรานดินแดนตรงจุดนี้ นะครับไปยึดที่เขาไป เขาก็เปิดเพลงเปิดเสียงฉายหนังกลางแปลงนะครับ เสียงดังไปรบกวนคุณไม่อยากให้เสียงมารบกวนคุณคุณก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปสินะครับ นี่พื้นที่บริเวณเขตกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับที่มีความห่วงใยนะครับ ยังไม่รู้ปฏิกิริยาของต่างประเทศเนี่ยจะว่าเราอย่างไรบ้างนะครับแต่มันเป็นสงครามจิตวิทยานะครับ เป็นสงครามจิตวิทยาที่เราจะต้อง พยายามหาทางขับไล่เขาออกไปให้ได้นะครับ